สี่ประตู สี่ประตูไอ้มลพิษไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวไอ้ภัยสังคมนะไอ้มลพิษ โอ้ บักมลพิษภัยสังคมสี่ประตูยีราฟแคะสายซิ่งฟรีดาวงวดหนึ่งหมื่นไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวเอาไปทำกินนะโอ้ตกใจ อ้าวรอบครั้งกันไม่ได้เป็นตัวยีราฟแคะ นะเป็นตัวแซดตัวท็อปสุดเลย นะจบศูนย์บาททุกอาชีพไอ้เสมรถซิ่งจัดให้ต่างจังหวัดเอาไปจวดได้นะเชิงโคกเอาไปจวดได้นะบนดอยเอาไปจวดได้บนเขาเอาไปจวดได้นะในน้ำเอาไปจวดได้แต่กลัวเอาขึ้นให้ไม่ได้ <laughs> โอเคป่ะโอ้แห้งว่ะแห้งแห้งแห้ง
แห้งจัดท่านนี่
นะแห้ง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  สวยงามเบาะหนุ่งเบาะหนัง นะจัดทรงครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องสองพันห้าป่ะ
ครับ
สองพันห้าแซดเนาะโหลเทสจัดทรงนุ่งล้อล้อที่สามเจ็ดยางยีราฟ นะเครื่อง เครื่องใส่ในเดิมๆมีกองเห็ดกองเปื่อย หนาหนาเดิมท่านเดิมร่องแก้มเดิมๆโอ้แต่ว่าเบิ้ลคือติดตีนอยู่ใช่ไหม
ติดตีนเลย
จูนมาตรงไหนไหมฮะรีแมปไม่แห้งใช่ไหม
แห้งจัด จูนโดยเกษมจูนหลับ
<laughs> อ้าวออกรถศูนย์บาทจัดได้ทุกอาชีพไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับเหนืออีสานกลางใต้มีบริการเฮ็ดสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถม ทุกอาชีพรับเงินสดบริเดิน statement บ่มีประกันสังคมฟรีดาวบัตรประชาชนไม่เดียวไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวเอาคันนี้ไปจวดได้เลย พิมพ์คำว่า
สุดเข้าไปเสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วเข้าไป
พิมพ์คำว่า
จวด
พิมพ์คำว่า
แจ๋วเลย
พิมพ์คำว่า
เออ
<laughs> แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว